สวัสดีครับผมนายชนะสมบัติปวส1/1ครับเลขที่8ครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำงานของเกียร์แบบซิงโครเมชครับ เริ่มจากเกียร์1ครับ กำลังจากเครื่องยนต์ครับมาที่คลัตช์ครับแล้วมาที่เพลารับกำลังงานครับ เสร็จแล้วก็มาที่เฟืองขับหลักครับมาที่เฟืองตามเพลารองครับ แล้วก็มาที่เฟืองเกียร์1ครับ เสร็จแล้วก็มาที่เฟืองตามเกียร์1ครับแล้วก็ไปที่ปลอกดุมคลัตช์1ครับ แล้วก็เข้าดุมคลัตช์1ครับเสร็จแล้วก็ออกไปที่เพลาส่ง กำลังงานครับ ต่อไปเกียร์2ครับ ดันก้ามปูให้สุดครับ กำลังจากเครื่องยนต์ครับผ่านคลัตช์แล้วก็มาที่เพลา รับกำลังงานแล้วก็มาที่เฟืองขับหลัก มาที่เฟือง ตามเพลารองครับแล้วก็มาที่เฟืองเกียร์2ครับ เสร็จแล้วก็มาที่เฟืองตามเกียร์2ครับแล้วก็เข้าปลอกดุมคลัตช์1ครับแล้วก็เข้าดุมคลัตช์1เสร็จแล้วก็ออกไปยังเพลา ส่งกำลังงานครับ ต่อไปเกียร์3ครับ
ชนะยังไม่ดูเลยเว้ย ให้พูดถึงอะไร
กำลังจากเครื่องยนต์ครับผ่านคลัตช์แล้วมาที่เพลารับกำลังงานครับมาที่เฟืองขับหลักครับมาที่เฟืองตามเพลารองครับ
อยู่ข้างหลัง
เสร็จแล้วก็มาที่เฟืองเกียร์3ครับ เสร็จแล้วก็มาที่เฟืองตามเกียร์3ครับแล้วก็เข้าปลอกดุมคลัตช์2ครับ แล้วก็เข้าดุมคลัตช์2ครับเสร็จแล้วก็ ออกไปที่เพลาส่งกำลังครับ ต่อไปเกียร์4ครับ กำลังจากเครื่องยนต์ครับผ่านคลัตช์แล้วก็มาที่เพลารับกำลังงานครับเสร็จแล้วไปที่เฟืองขับหลักครับ แล้วก็ เข้า มาที่เฟืองขับหลักครับเสร็จแล้วก็ ไปที่เฟืองตามเพลารองครับ แล้วก็เข้าเฟืองขับเกียร์4ครับ เข้าเฟืองขับเกียร์4ครับ แล้วก็เข้าปลอก ดุมคลัตช์2ครับแล้วก็เข้าดุมคลัตช์2ครับเสร็จแล้วก็ไปที่เพลาส่งกำลังงานครับ ต่อไปเกียร์5ครับ
อืมเออ
เครื่องยนต์ครับกำลังจากเครื่องยนต์ครับ ผ่านคลัตช์แล้วก็มาที่เพลารับกำลังงานครับมาที่เฟืองขับหลักครับไปที่เฟืองตามเพลารองครับ แล้วก็ ไปที่เฟือง แล้วก็ไปที่เฟืองเกียร์5ครับ แล้วก็ไปที่เฟือง ไปที่เฟืองเกียร์5ครับแล้วก็ เข้า ปลอกดุมคลัตช์3ครับ แล้วก็เข้าดุมคลัตช์3ครับแล้วก็ออกไปยังเพลาส่งกำลังครับ ต่อไปเกียร์ถอยครับ
ลีเกีย
กำลังจากเครื่องยนต์ครับ ผ่านคลัตช์ครับ ผ่านเพลา รับกำลังงานครับ แล้วก็ มาที่เฟืองขับหลักครับ แล้วก็มันจะมีเฟืองเปลี่ยน ทิศทางครับ อันนี้ ฝั่ง ไปทาง อันนี้เฟืองเปลี่ยนทิศทางตัวนี้ครับ แล้วก็ไปที่เฟืองเกียร์ถอยครับ แล้วก็เข้าปลอกดุมคลัตช์3ครับ แล้วก็เข้าดุมคลัตช์3แล้วก็ออกไปยังเพลาส่งกำลังครับ ขอบคุณครับ